อานาปานสติ ก็คือสติสัมโพชฌงค์ แล้วก็ วิจยะสัมโพชฌงค์ และ วิริยะสัมโพชฌงค์ และ ปิติสุขสัมโพชฌงค์ และปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ซึ่งอยู่ใน สัมมาสติ การปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ ขอบเขตกินตั้งแต่ ข้อที่หนึ่งของโพชฌงค์เจ็ดจนถึง ข้อที่ห้า หลังจากนั้น ก็จะเกิดเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ ดวงจิต ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ อย่างเดียว ไม่ได้ไป เกิด ไม่ไปดับ ไม่ได้ไปดับ จากลมแล้วไปเกิดในนามขันธ์ทั้งสาม เกิด ดวงจิต เกาะลมหายใจอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อดวงจิตเกาะลมหายใจอย่างเดียวเท่านั้น ในที่สุด ก็มีจุดสิ้นสุด การใช้ลมปฏิบัติธรรมภาวนา ที่เกิดขึ้น